เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมส่วนมากคนที่นั่งกรรมฐานมากๆเนี่ย จริงๆแล้วอะ นั่งไม่นิ่งหรอกค่ะ นั่งแล้วก็คิดไปเรื่องหนี้สิน นั่งแล้วก็คิดไปเรื่องความรัก นั่งก็คิดไปถึงเรื่องลูกดื้อ นั่งแล้วก็คิดไปเรื่อง คนในบ้านไม่รักกันนั่งแล้วก็คิดไปว่าทำงานมาตั้งนานแล้วไม่เลื่อนขั้นสักทีทุกเรื่องไหนเวลานั่งก็จะคิดเรื่องนั้น แต่นี้ตอนที่เป็นมหากุศลพอคิดเรื่องราวต่างๆแบบนี้ถอนสมาธิมาก็จะมีโทสะเพิ่มขึ้น นะคะจะมีโทสะเพิ่มขึ้นเห็นอะไรก็จะเหวี่ยงไปหมดอันนี้คือการนั่งไม่ถูกต้อง นั่งยังไงให้ถูกต้องเวลานั่งเนี่ยให้ดูนะคะลมหายใจเข้าออก สติปัฏฐานสี่ไม่ได้สอนเยอะนะคะกาย กายเรา เวทนาเวทนาเรา จิตจิตเรา ธรรมธรรมที่เกิดขึ้นคือตัวปัญญาที่จะทำให้เรารู้แจ้งแทงตลอดในการนั่ง แล้วแม่ชีเคยเป็น guideline นะคะ แม่ชีเคยเป็น guideline ให้คนที่นั่ง เขานั่งแล้วเขาเงยเงยหน้าอย่างเงี้ยค่ะ อ้าปาก แล้วแล้วแล้วไม่สามารถ ไม่สามารถจะบังคับบัญชาตัวเองได้ นั่งก้มหน้าอย่างนี้ไม่ได้ พอก้มหน้ากลับมา สภาพร่างกายเขาจะเงยขึ้นไป เขามาถามสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบอกว่า คนที่มาถามเป็นพระนะคะ ที่เข้ากรรมฐาน แม่ชีถามว่าที่บ้านท่านทำนาหรือเปล่าท่านบอกว่าใช่นี่ไงที่ท่านมาบวชทดแทนคุณพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ไถนาไว้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับท่านก็คือต้องใช้วัวควายไถนา วัวควายมันทนต่อการดึง แล้วก็ ดัน อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อท่านเจริญวิปัสสนากรรมฐานสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับท่านพ่อแม่ท่านไม่ต้องรับกรรม ตอนนี้พอท่านทั้งท่านบอกแล้วถ้าท่านท่านนั่งใหม่ ท่านจะเป็นอย่างนี้อีกไหมบอกให้ท่านแผ่เมตตาเลย ที่บ้านท่านทำนาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเบียดเบียนสัตว์จากการประกอบอาชีพขอให้บุญที่ท่านได้บวชเรียนในครั้งนี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรม พอนั่งใหม่นะคะ ท่านไม่เงยแล้ว แม่ชีบอกว่า แม่แม่ท่านทุกขเวทนามากในขณะที่ท้องท่านเพราะว่าตอนที่ท้องท่านชีวิตลำบาก ต้องทำอะไรด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะจะเป็นการหาบข้าวหรือว่าฟาดข้าวหรือว่าเก็บข้าว แม่ท่านเป็นคนทำทั้งหมดแต่นี้ในขณะที่ท่านอยู่ในท้องเนี่ยเขาเลยให้เห็นให้ท่านเห็นสภาวะ ที่มันแข็งออกมาอาการพองยุบ ที่มัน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 โตออกมา ถามว่าแม่รับน้ำหนักได้โดยที่แม่ไม่หนักเลยไม่หนักค่ะ เพราะทุกอย่างในร่างกายมันจะค่อยๆโตขึ้น ไม่ใช่อยู่ๆแล้วท่านเกิดมาแล้วก็ผูกกับตัวแม่เลยไม่ใช่ท่านค่อยๆโตขึ้น ให้ท่านแผ่เมตตาให้กรรมที่เป็นแดนเกิด นี่ท่านท่านนั่งอธิษฐานต่อหน้าพระประธานท่านอธิษฐานว่าถ้าท่านทำมีกรรมตั้งแต่ท่านเกิดมาถ้าท่านมีกรรมกับกรรมเป็นแดนเกิดขอให้กรรมที่เป็นแดนเกิดในครั้งนี้ จากการรักษาศีลและเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จงส่งผลเป็นอโหสิกรรมให้แม่ท่าน ถ้าความเจ็บปวดใดและเลือดเนื้อใดที่เกิดขึ้นที่ทำให้แม่ท่านต้องเสียเลือดเสียเนื้อขอให้บุญในครั้งนี้ส่งผลเป็นกตัญญูกตเวทีและเป็นอโหสิกรรม อันนี้แม่ชีเข้าใจชัดเจนเลยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สุดค่ะ ที่สุดของความหลุดพ้นเพราะเป็นมนุษย์ไม่ว่าชาติใดภาษาใดไม่ ไม่มีคำว่าไม่มีกรรม นะคะจะเป็นชนชาติเอเชียชมพูทวีปยุโรปอะไรก็แล้วแต่ทำกรรมอะไรไว้ได้กรรมแบบนั้นกลับไปแต่ทุกคนไม่ยอมรับในสิ่งที่ทำ มากกว่าที่จะยอมรับ มากกว่าที่จะยอมรับ กับสิ่งที่เคยทำ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังในรายการกระจกกรรมนะคะเพราะว่าหลายๆหลายๆท่านเนี่ยกลับบ้านแล้วขี้โมโห นะคะกลับบ้านแล้วโกรธไปหมดใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมดเพราะว่าเวลานั่งไม่ได้พิจารณาขันธ์ห้า จึงไม่สามารถทนต่อสิ่งที่มากระทบได้ เห็นลูกพูดเสียงดังก็โกรธนะคะอะไรที่ มองอะไรมันก็ผิดตาไปหมดเพราะว่ายิ่งปฏิบัตินะคะตัวปัญญามันไม่เกิดมันก็ส่งผลมาให้ความโกรธมากขึ้นนะคะความโกรธมากขึ้น แม่ชีกรรมฐานแบบลืมตาค่ะ คือแม่ชีจะ ขึ้นกองกรรมฐานอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้า จะขออุปจารวิถีพระอัปปนาลวิถีพระสมาธิโลกุตระข้าพเจ้าจะขอเข้าในห้อง พระคุถกาปิติเจ้าพระคณิกาปิติเจ้า พระโอกันติกาปิติเจ้าพระอุเพงคาปิติเจ้า พระพลนาปิติเจ้าอันบังเกิดแก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกโพธิเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายที่ล่วงเข้าสู่นิพพานนานแล้วมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ตันติประเพณีอันบังเกิดแก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกโพธิเจ้าพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายมีฉันใดๆก็ดีขอจงมาบังเกิดให้กว้างขวางในขันธ์ทั้งห้าแห่งข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุนี่คือสิ่งที่แม่ชีทำ แล้วแม่ชีก็ลืมตาใช้ชีวิต อยู่กับสิ่งที่แม่ชีขอ คือพยายามไม่พลาดโกรธอะค่ะ พยายามไม่พลาดโกรธใช้ชีวิตแบบลืมตาเขียนหนังสือก็มีสติว่าเราไม่ได้ไปพาดพิงใคร เวลาพูดเราก็มีสติว่าเราไม่ได้ไปทำให้ใครแตกแยก แล้วก็ ในเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราเจริญกรรมฐานแบบลืมตาแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่า ถ้าเรายังไม่ได้เจอข้อสอบจะทำผ่านหรือไม่ผ่าน ยังตอบไม่ได้นะคะแต่เมื่อข้อสอบมาอยู่ข้างหน้ามีคนมาด่าเรา มาชกเราหรือมาตีเราเราจะโต้ตอบกลับหรือเปล่า อันนี้มันก็อยู่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้ามีสติ ก็ต้องก็ต้องต้องคิดว่า คนเมามาด่าเราเงี้ยถ้าเราไปด่าตอบแสดงว่าเราเมากว่า คนคนคนที่มาด่าเราว่าเราเป็นคน โกหกเป็นคนขี้ขโมยเป็นคนอะไรก็แล้วแต่โดยที่เราไม่เป็นเราอย่าไปตอบโต้เขา เสียเวลาค่ะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่น หรือไม่ก็เดินหนีซะ มันมีมันมีหลายวิธีนะคะในการปฏิบัติธรรมแต่ว่าการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเมื่อศีลบริสุทธิ์นะคะการรักษาศีลบริสุทธิ์เมื่อบริสุทธิ์แล้วอยู่ในที่อันควร นะคะอันสงัดเงียบ แล้วก็ปฏิบัติโดยมีครูบาอาจารย์คอยสอบอารมณ์อยู่ต้องพยายามนะคะต้องพยายาม กำหนดลมหายใจเข้าออก อยู่ตลอดเวลา ถ้าคิดอะไรก็ให้กำหนดว่าคิด คิดหนอคิดหนอคิดหนอ แม่ชีจะบอกให้ธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันไม่หยุดคิดหรอกค่ะพอมันหยุดคิดเรื่องนี้ไปกำหนดคิดมันหยุดหยุดคิดเรื่องนี้มันก็จะไปคิดเรื่องอื่นอีกก็ตามไปคิดอีกนะคะตามไปกำหนดอีกเมื่อกำหนดทันนะคะเมื่อกำหนดทัน รู้เท่าทัน ธรรมะมันจะเกิดขึ้นพอธรรมะเกิดวิมุตติมันจะเกิดนะคะวิมุตติคือความรู้แจ้งแทงตลอดมันจะเกิด รายละเอียดเรื่องธรรมะมีเยอะมากค่ะถ้าเกิดว่าสนใจที่จะปฏิบัตินะคะ แม่ชีจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านเพชรบำเพ็ญนะคะใกล้จะเสร็จแล้วน่าจะประมาณนะคะน่าจะประมาณปีใหม่จะเปิดให้ท่านผู้ชมรายการกระจกกรรมที่มีความสนใจในการที่จะปฏิบัตินะคะ มีพระวิปัสสนาจารย์ที่ ท่านเป็นพระอาจารย์สอน มาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็แม่ชีก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมของของท่าน ถ้าท่านมีความศรัทธามานะคะ ทางแม่ชีก็จะให้ความศรัทธานั้นกลับไปให้ท่านมีชีวิตอย่าง ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามกลไกนะคะตามอริยมรรคมีองค์แปด